สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ ขอนำเสนอนะครับ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ อำเภอตาคีนครสวรรค์นะครับผม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับมารีวิวให้ทุกท่านชมกัน2เล่มนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้1เล่มนะครับแล้วก็ เป็นทำมาจาก เขาควายนะครับ ด้ามเขาควายฝักเขาควาย1เล่มนะครับเผื่อท่าน ได้สนใจนะครับกำลังมองหามีดของหลวงพ่อลุ่งอยู่ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมที่ 061-059-1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับเรามาชมเล่มแรกนะครับ เล่มนี้นะครับ ที่ว่าด้ามทำมาจากเขาควายนะครับแล้วก็ ฝักก็ทำมาจากเขาควายนะครับนี่นะครับสีธรรมชาติของเขาควายเก่านะครับ ผ่านการเวลามา90เกือบ100 ปีนะครับ นี่ครับเขาควายเก่าเขานะครับ นี่ปลายด้ามฝังตะกรุด3ดอกนะครับ นี่ครับ ฝักลมด้ามนะครับยาวอยู่ที่15 นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ เป็นมีดขวานช้างก็ว่าได้นะครับ นี่เป็น เชือกรัดตะกรุดนะครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กดำนะครับตรงนี้เป็นเหล็กดำ แล้ว แหมรัดฝักตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับทองเหลืองเก่านะครับ ที่ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับนี่นะครับธรรมชาตินะครับธรรมชาติเก่าธรรมชาติ เดี๋ยวตรงนี้มีตะกรุด3ดอกนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่ ดูความเก่าของเขานะครับ และปลายฝักยังมีตะกรุดอีก1ดอกนะครับ ที่รัดไว้นะครับ นี่ครับดูเขาควายเก่านะครับ ตรงนี้ปิดทองด้วยนะครับลองดักปิดทองไว้นะครับ สวยงามนะครับผม นี่ดูความเก่าของเขาควายนะครับ ท่านใดกำลังมองหา มีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับก็จะลืมทักทายสอบถามมาได้นะครับผม ครับท่านผู้ชมข้างในกันนะครับ นี่นะครับการ แห้งของเขาควายนะครับนี่นะครับ เรามาชมใบมีดกันนะครับ ใบมีด ยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับนี่นะครับ ใบมีด ยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับดูรอยตอกนะครับ ลึกชัดเจนนะครับผม เห็นไหมครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ ลึกชัดเจนนะครับผม ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับผม ยาวของใบมีดอยู่ที่9นิ้วนะครับ นี่นะครับ สันมีดหนานะครับ สันมีดฝังตะกรุด9ดอกนะครับผม ดูข้างนะครับ ดูข้างเก่าเขานะครับ นี่นะครับเก่าธรรมชาตินะครับ ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับลวดลายนะครับคมชัดลึกนะครับ ชัดเจนนะครับ ท่านใดกำลังมองหาติดต่อสอบถามได้นะครับผม 061 059 1663 นะครับ นี่ครับ มาชมเล่มที่2นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวนะครับฝักรวมด้ามอยู่ที่13นิ้วครึ่งนะครับผม นี่นะครับทำจากไม้พยุงนะครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับไม้มงคลพุทธคุณในตัวนะครับ นี่กัน รัดด้าม แม่รัดฝักนี่ทำจากทองเหลืองนะครับ นี่นะครับดูความเก่าของเขานะครับ เก่าๆธรรมชาตินะครับผม ดูสีไม้เก่านะครับการแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ นี่ครับ ปลายฝักก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองนะครับผม นี่นะครับ สิทธิ์เข้มแข็งแน่นอนนะครับลงสีไม้เก่านะครับ เห็นไหมครับ ความแห้งของไม้นะครับ ธรรมชาติ ใบมีดอยู่ที่7นิ้วครึ่งนะครับความยาวของใบมีดนะครับ สวยงามครับไม่ขึ้นสนิมนะครับนี่นะครับลวดลายเสมาเปลวเพลิงนะครับ รอยตอกรอยเซาะนะครับด้วยมือนะครับ ตอกด้วยมือนะครับผม เห็นไหมครับ ลายเถาวัลย์สวยงามครับผม ดูข้างนะครับเห็นไหมครับแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ตอกสวยงามครับผม ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับผม สันมีดหนานะครับนี่นะครับ มีฝังตะกรุดนะครับ3ดอกนะครับ เงินนะครับนาคแล้วก็ทองนะครับผม นี่ก็รอยตอก นี่นะครับ สวยงามครับผม สนใจติดต่อทักทายมาได้นะครับที่ 061-059-1663 นะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ